โอเคครับท่าน ดูพระรอดลำพูน หนึ่งในพระเบญจ พระรอดลำพูนดำ ครับพระชาวบ้านชาวบ้าน
ดีชัดดัชชี่
ครับ
ดัชชี่ทุกวันดีทุกวันโยเกิร์ตดัชชี่
ไปศึกษากันไป พระ พันสามร้อยกว่าปี ครับพระจะเป็นหินเดี๋ยวลองทดสอบกับแม่เหล็ก
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูแม่เหล็ก ครับท่าน โอเคครับท่าน สุดยอดเลยครับท่าน ครับท่านสุดยอดเลยครับท่าน
สนับสนุนโดย
กับขูดกระจก
โออาร์
เป็นรอยด้วยครับท่าน
เครื่องดื่มโค้ก
พระรอด ลำพูนดำ